ในวงการเพลงเฮฟวี่เมทัลคงไม่มีใครไม่รู้จัก Ozzy Osbourne อดีตและปัจจุบันนักร้องนำแห่งวง Black Sabbath ที่สร้างผลงานกับวงและผลงานในการเป็นศิลปินเดี่ยวที่เป็นการปฏิวัติวงการเฮฟวี่เมทัลแต่รู้ไหมว่ามีเรื่องวายป่วงของเขา ซึ่งเขาควรได้รับรางวัลไม่แพ้กัน หนึ่งในเรื่องที่สุดจะโด่งดังคือ Ozzy Osbourne กินค้างคาวในคอนเสิร์ตตัวเองทำให้แฟนเพลงในขณะนั้นถึงกับอึ้งกับ passion ที่เขาแสดงออกมาเลยทีเดียว โดย Ozzy ได้ให้สัมภาษณ์กับเดวิดเลเตอร์แมนในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ว่ามันเป็นปกติที่ผมจะเห็นคนแปลกๆมากมายในคอนเสิร์ตของฉัน มันเป็นเพลง rock and roll ผมเห็นว่ามีคนขว้างค้างคาวปลอมมาบนเวที และผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในค้างคาวของเล่น ผมจึงหยิบมันขึ้นมากัดที่หัวมัน แล้วจู่ๆทุกคนก็สติแตก ฉันรับรองได้เลยว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หลังจากนั้นมันไม่สนุกเลย หลังจากนั้น Ozzy ถูกนำส่งโรงพยาบาลบอสลอเมดิคอลเซ็นเตอร์คอนเสิร์ตจบลง และการรายงานของเดสมอยรีจิสเตอร์ซึ่งได้พบกับ Ozzy ในปี สองพันหนึ่ง ได้ทราบเพิ่มเติมว่า นักดนตรีรายนี้ต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านานถึง สาม สัปดาห์เลยทีเดียว